คุณต้องเข้าใจว่าผมแม่งคือแบบอีกเลเวลหนึ่งอะสวัสดีครับวันนี้เราก็มารีวิว R34
อันนี้จากช่องไหนครับเนี่ย
ออโต้ <laughs> ไม่ได้
อะไรมาแล้วมาแล้ว อะไร
มีลูกค้าส่งเพจลิงก์มาครับ
โอ้โห
เชิญครับนาย
เนี่ยที่ทุกคนได้ดู ไปเราจัดกันสักที
ไปไหนมาพี่
ไปร้านยางมาหลายชั่วโมง
ตามตัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
กว่าจะเสร็จ สวัสดีครับมันนานไง กว่าจะลำกว่าจะใส่โอ้โห นานชิบหายวันนี้นะมีรถเข้าใหม่1คัน ผมพาไปดูเลยสิ่งที่ Full Function เก่งที่สุดอีกอย่างหนึ่ง คุณว่าอะไรคุณว่าอะไรคุณว่าอะไร Full Function เก่งอะไร Full Function เก่งเรื่องช่วงล่างนี่คือแบบเหมือนของแต่งแล้วอยากแต่งไม่อยากซ่อมสวัสดีลูกค้าทุกคนฮะมาแต่งฮะ BMW Series 2เนี่ย นะสีม่วง สวยงาม สีม่วงเลย นี่ใหม่กริฟ KWV3 ฮะอีกเช่นเคยลูกค้าคนนี้น่ารักมากผมขายแพงกว่าที่อื่นด้วยนะไม่ผมก็คือ คุณต้องเข้าใจว่าผมแม่งคือแบบอีกเลเวลหนึ่งอะ อีกแบบอย่างเงี้ยอยู่อย่างนี้เลย
โคตรเซลล์อะ
ไม่ใช่ผมไม่ได้เรื่องขายหมายถึงเรื่องแบบการแบบเซตอะไรอย่างงี้แพงกว่าแต่เขาก็เชื่อใจ ก็ต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะฮะซีรีส์2 KWV3 อย่างที่รู้กันปรับ2 way ครับ bump rebound แยกกัน เดี๋ยวคันนี้เซตหวานเจี๊ยบเลยเนี่ยเพิ่งใส่เสร็จเมื่อกี้เลย กลับมาข้างหน้าข้างหลังเดี๋ยวไปดูข้างหน้าไหมข้างหน้า IBM รุ่นนี้นะ มันใช้โช้คเหมือนของมินิตอนแรกกล่องมาส่งก็บอกเฮ้ยชิบหายแล้วสั่งผิดอ๋อจริงๆแล้วไม่ใช่ฮะใช้แพลตฟอร์มของรถเดียวกันอันนี้ก็เป็นข้างหน้า ใส่เรียบร้อย ปรับความสูง set preload คราวนี้ก็จะเหลือตั้งศูนย์ corner weight เนี่ยเดี๋ยว ผมถ่ายเสร็จแล้วก็ corner weight ละเพราะช่างเขารอผมอยู่ กำหมัดแล้วนั่งกำหมัดอยู่ในห้องแล้วลำเหลือเกินเมื่อไหร่จะมารถติดนะ นั่งหลับหลับตื่นตื่นกว่าจะใส่โอ้โหนี่ฮะเข้าใหม่อีกคันหนึ่ง รถผู้ใหญ่ท่านหนึ่งวัยรุ่นรัสเซียเลยคันนี้เปิดประตูออกมาอาก้ายิงขึ้นฟ้า ตึ้งตึ้งตึ้งอย่างนี้เลย ไม่ได้เป็นอะไร แต่ว่าก็มีปัญหานิดหน่อย เรื่อง auxiliary battery นะครับ เป็นแบตเตอรี่ลูกเล็กอีกลูกหนึ่ง ที่เอาไว้ทำหน้าที่ เสริมในเรื่องของความปลอดภัย หรือถ้าสมมุติว่าแบตเตอรี่ใหญ่อะมันล่มใช่ไหมไอ้แบตเตอรี่เล็กเนี่ยมันก็จะทำให้ยังมีเบรกอยู่เพราะว่าเบรกของรถเบนซ์เนี่ยเป็นเบรกไฟฟ้า มันก็ยังทำให้แบบมีเบรกหรือเคยสังเกตไหมตอนเรากดสตาร์ทรถอะแล้วจอมันจะดับปุ๊บอันนี้ก็คือจะทำให้จอมันไม่ดับ ไอ้พวกระบบวิทยุหรืออะไรต่างๆ มันจะคอยแบบเหมือนแบบเก็บข้อมูล ก็เดี๋ยวเปลี่ยนตรวจเจอตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแต่เช็คอะไรอยู่ เดี๋ยวเปลี่ยนเลย เปลี่ยนไม่ซ่อมเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างเดียว ตึงนะ เป็น G 400ดีเซลถึงอาจจะไม่แรงเท่า 63 แต่แรงบิดมหาศาลฮะ ผมบอกเลย วันนี้นะ service ก็มีประมาณนี้ ส่วน EVO อะสตาร์ทติดแล้ว เมื่อคืน เขาจะถ่ายคลิปกันผมหนีกลับบ้าน <laughs> สตาร์ทติดแล้วสายไฟมีปัญหานิดหน่อย เรื่องสายไฟเรื่องอะไรมันมีแบบช็อตนิดหน่อย R34 อะครับ ก็คือที่ผมอะแซวพี่กู๊ดไปบอกว่าพาน้องๆไปขับเดิมๆ นี่ผมตั้งกล้อง
ไม่บอกเขาด้วย
ไม่บอกด้วย บังคับ เดี๋ยวมาถึงปุ๊บจูงมือขึ้นรถล็อก belt ปิดประตู สวัสดีให้ออกไปเลย ส่งออกไปเลย เอาอย่างนี้เลย ลูกพี่ยุ่งช่วงนี้ ก็คือเข้ามาปุ๊บใส่ belt ปุ๊บ ล็อกปิดประตู สตาร์ทรอด้วย เดี๋ยวสตาร์ทรอเลย warm รอเลย ให้พาทุกคน ไปซิ่ง นะครับ จะได้มี เขาเรียกว่ามีความรู้ใหม่ๆ กับรถหลากหลาย เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมมาสตาร์ท EVO ให้ฟัง ตอนนี้พักก่อน
พี่ครับ สนใจแบบไปขับโชว์เหมือนพี่กู๊ดบ้างไหมพี่
ไม่เอา ไม่เอาเลย ไม่เอาเลย ขายบ้านไปนะ ไม่ต้องคันไหนหรอกเอาเนี่ยคุณคนเห็นไหมรถแม่ง รถรุ่นเก่าปี 2000 ผมขายบ้านสองหลัง ขายคอนโด ไม่พอใช้ครับ ให้ลูกพี่ใหญ่เขา
ขับเลยนะ
ขับดีกว่า ไม่พอใช้ รอ EVO แป๊บนึง ตอนนี้คือช่างเขาก็เมื่อวานสตาร์ทติดแล้ว วันนี้แก้สายไฟยังไม่ติด
โอเคครับ
เดี๋ยวตอนเย็นเบิ้ลเลยปั๊ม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  แกรกพัง
อะไรอะไรนะพี่
ผมไปอ่านคอมเมนต์มาอันหนึ่งใน YouTube เลยล่าสุดเลย เขาบอกว่าอยากให้พี่ยังพูดว่า สวัสดีครับ baby อย่างงี้ ผมพูดไว้แล้วนะ <laughs> ขนลุกใช่ไหม
ว่าไงครับเมื่อกี้
ไม่ไหว ไม่ไหว สวัสดีครับชาวซิ่ง ไม่ไหวทำใจไม่ได้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Thailand
ไม่ได้ เดี๋ยวลุงพิธีก็ว่าเอา ไม่ได้ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มารีวิว R34 คันนี้
อันนี้จากช่องไหนครับเนี่ย
ออโต้ ไม่ได้ เดี๋ยวลุงก็ว่าเอาไม่ได้ไม่เอา
A few minutes later.
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
อะไร
มีลูกค้าส่งเพจลิงก์มาครับ บอกจากให้เฮียขับรถให้พาไปซิ่งหน่อย
รถอะไร
เดี๋ยวผมพาไปดู
เดี๋ยวนี้
บัง
อะไรเนี่ยคือช่องกูโดนยึดใช่ไหม โอ้โห
เชิญครับนาย
เนี่ยที่ทุกคนได้ดู กันแบบมันๆนี่คือต้องมีอย่างนี้ด้วยนะ มา34 GTR นะครับโอเค ไป โอ้ คือยังไงนี่ผมไปได้เลยเหรอคุณลำไว้หมดแล้วเหรอ โอเคโอเคผมลำให้ สวัสดีครับ อะไรวะเนี่ย R34 นะครับ Nissan R34 นะฮะรหัส body ตัวนี้เป็น GTR นะครับเป็นตัว ที่เรียกว่า V Spec 2 Nur นะ V Spec 2 Nürburgring นะครับรถที่จะเป็นตัว V Spec 2 เนี่ยนะครับก็จะมีฝากระโปรงที่เป็นคาร์บอนแล้วก็มี รูนะนิดนึงแล้วก็เว้นไว้ให้เห็นเป็นคาร์บอน ลายคาร์บอนไฟเบอร์นิดนึงนะฮะ ต้องบอกว่า ไล่สเปคกันคร่าวๆนะครับ R34 นะก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ RB26 นะหรือ 2,600 cc อันนี้ก็จะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่ามันคือรหัสเครื่องที่โหดร้ายนะครับเยอะกว่า 1J แต่ว่าน้อยกว่า 2J นะแต่ว่าถ้าจะคือคุณจะไปหนักๆเนี่ยคุณต้องเป็น RB30 นะต้องมีการขยายลูกก้านข้อนะครับ ซึ่งคันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเดิมๆเดิมจริงๆนะครับแล้วคุณดูรถ 25 ปีวันนี้เสียงนี่เป็นไง เก็บที่ full function เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะเงียบกริบอย่างกับรถบ้านนะฮะเดิมสนิทชิดเชื้อนะครับมี ปลดล็อก180ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเดิมๆเนี่ยมันคือ280แรงม้านะครับกับ Twin Turbo แต่ว่าคนเนี่ยสามารถทำเครื่องบล็อกนี้เนี่ยขึ้นกันไปได้ถึงระดับแบบว่า 500-600 ม้านะแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำไส้ด้วยเนี่ยเป็นพันม้าก็มีนะ ต้องบอกว่าวันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นนะเรามาพูดถึงรถคันนี้เนี่ยมันเดิมๆเนี่ยมันดียังไงคือผมเนี่ยอย่างน้อยๆครั้งหนึ่งนะครับกับรถทุกรุ่นเนี่ยผมอยากขับตอนที่มันแบบมันเป็นเดิมๆว่ายุคนั้นเนี่ยคนเขาได้สัมผัสกันแบบไหนนะซึ่งตอนนั้นก็จะมีอะไร EK EP3 FD2 นะครับ DC2 คันนี้ก็จะมาเป็นนิสสันที่เรามารีวิวกันน่าจะคันแรกเลยมั้งนะฮะกับพาซิ่งสาดทุกโค้งนะครับ ต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้สตาร์ทแชร์เชื่อมติดเลยนะแล้วก็รถเนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อเกียร์6 speed นะครับเป็น4ล้อแบบแปรผันด้วยก็แปลว่ามีการปลด2ล้อนะเวลาที่ไม่ได้ต้องการใช้ล้อหน้านะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเทศอินเดียเมืองมุมไบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพาซิ่งกันนิดนึงจะเงียบหน่อยนะคือต้องบอกว่ารถนี่มันแบบนี่ catalytic converter เดิมๆยังอยู่เลยอะนะครับก็34เนี่ย เขาเรียกว่า Godzilla เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือหน้าตาเหมือนมันใหญ่นะมันดูหนักมันดูตันมันดูเหลี่ยมนะครับก็จะมีโป่งนะข้างหลังนะครับเป็นโป่งแบบเหล็กเลยนะยื่นออกมานิดนึงนะเป็นตัว GTR นะครับถ้าเป็นตัว GTS ถ้าเป็นตัวไม่เป็น GT นะเป็น34ธรรมดาก็จะไม่มีโป่งนะแล้วก็มีเป็น4ประตูด้วยนะครับ คือคนคงรู้จัก R34 กันอยู่แล้วแหละแต่ว่า R34 ที่มันเนี่ยเสียงมันเงียบอย่างกับรถป้ายแดงอย่างเงี้ย ผมว่าหลายคนไม่เคยสัมผัสนะครับ เดี๋ยว warm ให้ น้ำนะแล้วก็น้ำมันร้อนสักนิดนึงนะฮะให้ร้อนสักหน่อยหนึ่งนะครับ ขับดีจริงๆ ขับดีจริงๆระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็นแบบอัจฉริยะนะก็ถามว่าปีนี้วันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่อัจฉริยะขนาดนั้นแล้วเพราะว่าคือมัน25 ปีมาแล้วแต่สมัยก่อนเนี่ยมีการกระจายน้ำหนักหน้าหลังได้ถ่ายล้อซ้ายขวาได้เนี่ยมันทำให้ ยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นยุคที่แบบว่าต้องบอกว่ามันอัจฉริยะมากเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้มันก็ต้องบอกว่ามันก็สู้พวกรถแบบใหม่ๆรถยุโรปอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะฮะวงเลี้ยวอาจจะกว้างหน่อยนะต้องค่อยๆไปนะครับ ได้พอกลับรถได้ ไปเราจัดกันสักที โอ้โหดูติดเลยเว้ย นี่ในโค้งนะเมื่อกี้คันเร่ง100เลยนะฮะ เดี๋ยวจริง ไป พี่มอไซค์เขาก็ คนอินเดียนะครับก็จะขับบังอันนี้นิดนึง ขับแบบบังไงบังไงอินเดียก็เป็นอาบัง อ้าวขอไปหน่อย เกียร์3โอ้โห แม่งขับดีจริงๆเขาถึงได้เรียกว่าก็อดซิลล่าเพราะว่ารถมันใหญ่แล้วมันหนักแต่ว่ามันมีแรง ซึ่ง280ม้านี่ก็คือถือว่าแรงมากแล้วนะ คันนี้แม่งน่าจะเกินแบบโอ้ยบอ boost เยอะนี่หว่า แปลว่ามีทำกล่องมาแล้วนิดหน่อย วันนี้ boost bar 2เลยนะปกตินะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ 0.8 นะ อันนี้ boost bar กว่าเลย โอ้ยเรื่องการเลี้ยวนี่ต้องยอมเขาจริงๆนะฮะคุณดูนี่โอ้โหเนียนมาก นี่โช้คเดิมนะ โอ้โหเนียนกิ๊บเลยอ่ะ โอ้โหขับ4เนี่ยนะครับถ้าเกิดมันเป็นขับ4แบบเต็มร้อยมันจะมีปัญหานิดนึงที่ว่าเวลาอยู่ในโค้งคุณจะยกเหยียบยกคันเร่งมันอาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่ารถเนี่ยมันมี torque ส่งไปกำลังไปที่ทั้งเฟืองท้ายทั้งเพลาทั้ง เกียร์ฝากนะครับทั้งอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าพอมันเป็น R34 เนี่ย มันต้องเรียกว่าทำได้ดีนะครับ ไปสับสอง โอ้ยจับ 2S เลย ตัด 8,000 รอบนะครับ อยากได้ยินเสียงท่อดังกว่านี้หน่อยแต่ว่า ไม่ดังเท่าไหร่ โอ้โหเรื่องการเลี้ยวนี่ต้องยอมเขาจริงๆว่ะ แม่งเลี้ยวดีมากเลยอะ แบบ ว่าระบบขับสี่เขามันดีจริงๆมันไม่เหมือนพวก Evo ด้วยนะเนี่ย โอ้มันเลี้ยวดีเว้ย คันซิ่งเราก็มีเดี๋ยวเราต้องพาเอาคันซิ่งซิ่งมาซิ่งให้ดูแต่คันนี้มันไม่ได้ซิ่งเท่าไหร่นะครับมันเป็นเดิมๆ แต่เดิมๆขับนี้ก็เรียกว่าเกินฝันแล้วนะเนี่ย เกียร์สี่โอ้ยหิ้วดีผ่าน นะครับรถมีน้ำหนักหน่อยนะเวลาเบรกเผื่อนิดนึงนะครับเดี๋ยวเบรกไม่อยู่ขึ้นมาเนี่ยรู้เรื่องเลยนะฮะ พาโดดขึ้นคอสะพานนิดนึงแฟบ แม่งเลี้ยวดีจริงๆเว้ย เออว่ะนี่ไม่เคยขับ R34 อย่างนี้เลยเนี่ย โอ้โหแล้วเป็นไงพอขับเข้าเกียร์6นี่เงียบกริบเลย เงียบกริบเลยนะฮะ ต้องบอกว่าวันนี้นะราคา R34 ที่อเมริกานะครับพอครบ 25 ปีนะก็เป็นตัวแรกนะครับที่สามารถนำเข้าได้คือปี 99 นะสามารถนำเข้าไปจดทะเบียนใช้ที่ประเทศอเมริกาได้แล้วนี่ราคาแม่งพุ่งขึ้นสูงมากนะครับถ้าคุณดูในลานประมูลตอนนี้นะ ลานประมูลตอนนี้นะราคาเนี่ยคือที่ญี่ปุ่นนะแม่ง 4-5 ล้านหมดแล้วนะครับ เมืองไทยเนี่ยรถจดประกอบก็ขายอยู่ 7-8 ล้านนะฮะแล้วแต่รุ่นแล้วแต่อะไรถ้ารถเป็นรถแรงอะไรเงี้ยนะก็มีเป็นคือมีหลากหลายราคามาก สัตว์ รอบมันลึกดีเหมือนกันนะเนี่ย 8,000 รอบนะครับ กับเครื่องนิสสันผมต้องบอกเลยว่านิสสันเป็นเครื่องยนต์ที่ผมรักมากอยู่แล้วนะครับเล่นมาตั้งแต่ SR นะฮะ แล้วก็อันนั้นเป็น4 เมตรพอมาเรามาเล่น RB26 เนี่ยต้องบอกว่าพละกำลังมันดีว่ะ มันใช้ได้เลยนะฮะ โอ้โหเลี้ยวแม่งเลี้ยวดีชิบหายเลยว่ะ โอ้โหแม่งผมแม่งไม่น่าเขาถึงเอาไปทำรถแข่งนะแม่งเลี้ยวโคตรดีเลย เลี้ยวอยู่มากเลยอ่ะแล้วเวลาถอนคันเร่งเติมแต่งหน่อยยกนิดนึงนี่ไม่มีอาการเลยนะครับ ไม่มีอาการเลยโอ้โหรถแม่ง รถโอ้ ไปได้ไม่ให้เราไป ไม่เป็นไรพวกบัง ต้องบอกว่า คือตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยต้องรีบนำ R34 เนี่ยเข้าไป ประเทศอเมริกาเพราะว่ามันต้องเอาไปโชว์ ตอนนี้มันเป็นรถที่มูลค่าแบบอยู่ที่อเมริกานะเป็น10 ล้านนะครับขายกันแบบ 200,000 300,000 เหรียญนะครับตัวที่มันแบบเป้งๆนี่เขาขายกันเป็นแบบเป็นล้านเหรียญนะ30 กว่าล้านนะครับต้องบอกเลยว่ายังไงเดี๋ยวผมต้องเอาไปโลดแล่นที่ลาสเวกัสให้ได้นะเพราะว่ามันเป็นรถแบบเฟี้ยวอ่ะ Ferrari อ่ะ หลายคนแบบเฮ้ยไม่เข้าใจทำไมมันถึงแบบเท่มากที่อเมริกานะครับต้องบอกว่า รถ R34 เนี่ยไม่เคยได้ผ่านกฎหมายของประเทศอเมริกานำไปขายในประเทศแล้วก็ไม่ได้ทำพวงมาลัยซ้ายด้วยนะครับ มันก็เลยเป็นรถที่ตอนนี้ต้องจดทะเบียนเป็นรถเก่าเกิน 25 ปี เข้ามาในฐานะรถคลาสสิกนะครับ แล้วก็ในแต่ละเมืองแต่ละรัฐก็จะมีกฎหมายที่ต่างกันในเรื่องของการจดทะเบียนนะครับ ว่าจดยากจดง่ายอะไรยังไงนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมขอลองนิดนึงเนี่ยมันปัดปัดปัดหน่อยได้นิดนึงไหม ไอ้มันรถแม่งเยอะเหมือนกันนะ อุ้ย อุ้ยเฮียได้ด้วย โอ้ ปัดได้ด้วย เชดโด เฮ้ยขับสี่ทำไมมันเฟี้ยวอย่างงี้วะ นี่มันท้ายปัดอย่างกับรถขับสองเลยเนี่ย เฮ้ยดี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 ผมไม่รู้เลยเนี่ยไม่เคยขับ <laughs> ไหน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 ขออีกสักทีดิ เฮ้ยโหแม่งเฟี้ยวว่ะ ไหนไหน เฮ้ยใช้ได้ไหมมันไม่มี traction อะไรใช่ไหมเนี่ย ไหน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  ขอสักทีดิ เล็งดีๆก่อนเล็งดีๆก่อน โอ้ เล็งดีๆก่อนเล็งดีๆก่อน รถน้อยๆนะ จะได้ไม่นี่เขา โอ้โห ใช้ได้เลย <laughs> เฮ้ยโอเค โอ้โห34นี่มัน ไม่ธรรมดาเนี่ยว่ะ เวลาออกแล้วมันก็ตูดมันปัดดีเหมือนกันนะ เจ้าเว้ย เอาละสนุกแล้วเฮียกู๊ด สนุกแล้ว โอ้อย่างนี้ผมชอบเลย คือต้องบอกว่าไอ้ท่าแบบนี้นะเล่นกับ supercar ไม่ค่อยได้เพราะเครื่องแม่งแรงแล้วก็มันไม่ค่อยมี turbo lag นะครับ ส่วนใหญ่ supercar มัน มาน่ากลัวแรงม้ามันเยอะเนาะ ถ้ามันอย่างนี้เรายังพอแบบเราพอควบคุมได้หน่อยนะฮะถ้ารถม้าสูงๆไปเลยมันไม่ไหวนะเราก็อันตรายเหมือนกันนะครับแต่อันนี้เราแบบอย่างนี้เราคล่องแคล่วเลย แคล่วเลย โอ้ยดับสองเอียดทุกเกียร์เลยเว้ย อ๋อเนี่ยหน้ามีการ under หน่อยๆอุ้ยแล้วมันแบบดึงช่วยเยอะมากเลยนะ คันเร่งดึงช่วยเยอะมากเลยครับรู้สึกได้เลยว่าตัวระบบขับสี่อัจฉริยะมันทำงานเลยนะฮะ ขับดีอ่ะ เพราะขับดีแปลว่าเป็นรถอะไรไม่แรง <laughs> ขับดีขับดีจริงๆนะครับไม่ค่อยผมว่าโอกาสน้อยนะที่คนจะมีได้ขับ R34 แบบเดิมๆอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ ดูเด็กคุณฟังเสียงช่วงล่างเนี่ย คุณฟังเสียงภายในเด็กใช่ป่ะมันเรียกว่าหายากแล้วนะฮะทุกวันนี้ที่มันจะมีอายุ 25 ปีแล้วนะคุณลองคิดดูนะมันไม่ใช่อายุน้อยๆนะถ้าเป็นคนเรานี่ก็เขาเรียกว่าเบญจเพสแล้วนะฮะ เบญจเพสแล้วนี่ก็โอ้โหต้องเรียกว่า แบบเดินทางมาจะกว่าจะครึ่งชีวิตแล้วอะนะครับซึ่งรถเนี่ยอายุ 20-30 ปีเนี่ยถือว่าแม่งเป็นคลาสสิกแล้วนะแต่ว่ามันยังดูแบบ modern อยู่เลยอะใช่ปะมันแบบ โหแบบใช้งานดีมากนะครับนี่ map ยังเป็น map ญี่ปุ่นอยู่เลยนะ ส่วนจอตรงนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่ามันมีเนี่ยเปลี่ยนโหมดได้เห็นไหมดู boost นะครับนี่ peak ของเทอร์โบคือ boost อยู่บัน 1.5 นะครับแล้วก็มี peak ความร้อนหม้อน้ำนะครับก็ยังไม่เกิน100นะก็ถือว่า ระบบไหลเวียนทุกอย่างโอเคหมดนะครับขับในเมืองทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่า น่ากลัวนะครับเพราะว่าอาจจะมีโดน มอเตอร์ไซค์นะเฉี่ยวชนได้นะครับซึ่งรถพวกนี้ต้องบอกเลยมันทำประกันไม่ได้แล้วนะมันทำประกันไม่ได้แล้วไม่มีใครมีประกันชั้นหนึ่งยืนยาวมาถึงวันนี้นี่ไม่มีแล้วนะครับต้องบอกว่า ใช้บนท้องถนนเนี่ยอาจจะต้องเลือกวันนิดนึงเพราะว่าอย่างคันที่แบบเทพๆนะ แล้วเป็นรถเล่ม32แท้ไม่ใช่รถจดประกอบเนี่ย ราคาสูงถึงแบบ 20-30 ล้านก็มีนะ เคยเปลี่ยนมือกันแบบอย่างนั้นเลยนะครับรถตัวเทพๆเนี่ยต้องบอกเลยว่า อยู่ในมือคนไทยหลากหลายคนนะครับแล้วเล่นกันลึกพอสมควรนะอย่าง ท่านหนึ่งพี่ชายท่านหนึ่งนะครับก็จะมี Z จูนแท้นะอยู่ที่เมืองไทยเลยคันนั้นผมจำได้เลยว่าเขาไปซื้อมาจาก museum เลยนะ อันนั้นของจริงเลยไอตัว R34 เนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันนะครับ แล้วก็จะมีตัว Z จูนเนี่ยคือเป็นรถที่ขายออกมาแล้วเอากลับเข้าไปถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะถ้าผิดมีใครมีข้อมูลลึกๆช่วย correct กันด้วยนะครับ แล้วเหมือนแบบว่านิสสันเอากลับไปต้องเป็นรถที่แบบใช้ไปแล้วด้วยนะเอากลับไปแล้วเอากลับไปทำใหม่เพิ่มเติมก็จะเห็นไอ้แก้มหน้าที่แบบมันมีเป็นแบบเงินแบบแหลมๆเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีท่อมีโช้คมีกันชนนิสโมมีอะไรอย่างเงี้ยนะมีลงมีลิ้นนะครับคือต้องบอกว่า34เนี่ยผม ไม่เล่นลึกนะเพราะว่า ไม่มีปัญญาต้องใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่า มันคือรถญี่ปุ่นที่วันนี้ราคาแม่งแพงกว่า Porsche Classic อีกนะต้องใช้คำนี้คุณลองคิดดูแล้วกันอายุเขา25 ปีเนี่ยอันนี้ก็จะชนกับPorsche 993 นะครับ Porsche 993 วันนี้ก็ผมว่าแม่งไม่ได้ขายกันเป็น10 ล้านเนี่ยแต่ว่าถ้า GTR เล่ม32 แท้เนี่ย ราคานี้เกินนะฮะเกินนะต้องบอกเลยว่าเกินนะครับ โอ้โหขับดีจริงๆ เดี๋ยวผม ถ้ามีโอกาส ยูเทิร์นหน้าจะจัดให้อีกสักทีนะฮะแต่ว่าไม่รู้จะมีโอกาสหรือเปล่าแค่ตอนนี้ขอเขาเข้าเขายังไม่ให้เข้าเลยฮะอเมร่าเขายังไม่ให้เราเข้าเลยฮะผมจะยูเทิร์นครับพี่เดี๋ยวผมเข้าขวาสุดให้พี่เลย ฝนปล่อยๆซะแล้ว ครับตอนนี้ก็กลับเข้ามาสู่ นะฮะ กรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วฮะ นั่นกูเอา รถเขามาโดนฝนอีก ปวดหัวเลยนี่ไอ้ โหแต่วงเลี้ยวมันไอ้นี่จริงๆว่ะมันตึงจริง เฟียวเว้ยเฟียวเว้ย แรง นั่นพาโดนฝนทั้งนั้น เรียบร้อย เหงาเลย ไม่เป็นไรโดนนิดเดียวปล่อยๆแค่กระจกอย่ารีบต้องรีบล้างแล้วเก็บให้เลยคันนี้เป็นรถลูกค้าโรงแรมเลยนะฮะเรามีการขอท่านพี่เจ้าของรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก่อนที่จะ มาเอามายืมนะครับถ่ายทำนะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยดีกว่า นะครับไป 34คือเจอฝนเฉยเลยต้องรีบกลับมาก่อนนะครับต้องบอกว่าผมเพิ่งรู้
ครับ
เฮ้ยรถไอ้นี่มันปัดได้นะ
ปัดได้ ปัดได้
มันปัดได้เลยผมนึกว่าขับ4มันไม่ได้มันปัดอย่างกับรถขับ2เลยนะ
มันปัดได้ แล้วพอมันเริ่มปัดปุ๊บมันดึงปุ๊บไปเลย
ดีเลยอ่ะสนุกเลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าต้องรีบเอากลับมานิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวพอดีคันนี้มันต้องเรียกว่าระดับสะสมนะเจอฝนงี้ไม่ดีนะต้องกลับมาก่อน ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยคุณมา คือก่อนนะนี่เป็นตอนไหนของคลิปเนี่ยผมยังไม่รู้เลย
ต้น
ต้นโอเคแล้วเราไปไงต่อ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดหน้าที่พี่แล้วขอบคุณมากครับ
เอา ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
มีอะไรก็ รบกวนเรียกใช้ ฝากพี่แบงค์ด้วยแล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวผมหารถใหม่ก่อน
แต่พรุ่งนี้วางแผนไว้ว่าไง
ผมวางแผนแล้ว พรุ่งนี้ผมวางแผนแล้วคือมันก็แบบ มันอยากแบบโบยบินนะ โบยบินแล้ว เดี๋ยวผมวางแผนก่อนเดี๋ยวผมหาคลิปมาให้ พี่ๆน้องๆทุกท่านในคลิป
บอก
ก็ต้องขอลาไปครับอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาเลยข้างล่าง ถ้าผมสามารถทำได้โดยที่ไม่โดนไล่ออกเดี๋ยวผมทำให้ <laughs> วันนี้ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับเบบี